ครับ และเด็กจะงงนะครับ เรื่องตารางวากับตารางเมตรนะฮะวันนี้อาจารย์จะอธิบายให้น้องๆนักเรียนเนี่ยเข้าใจนะครับ1ตารางวาเนี่ย จะมี4ตารางเมตรนะลูกนะ ครับ1งานเนี่ยก็เท่ากับ400ตาราง เมตร นะครับ1ไร่ 1,600 ตารางเมตร1ตารางกิโลเมตร ได้625ไร่ อันนี้น้องๆจำให้แม่นนะลูกนะเพราะว่าโจทย์ก็ชอบถามและต้องนำไปประยุกต์ใช้กับโจทย์ให้ได้หรือว่า apply นั่นเองภาษาอังกฤษเรียกว่า apply กับโจทย์หน่วยการวัดพื้นที่ในระบบอังกฤษเทียบกับระบบเมตริก1ตารางนิ้วมี 6.4516 ตารางเซน1ตารางฟุตมี 0.0929 ตารางเมตร1ตารางหลามี 0.8361 ตารางเมตร1เอเคอร์ มี 4,046.856 ตารางเมตรหรือ 2.529 ไร่นั่นเองนะครับ1ตารางไมล์มี 2.5899 ตารางกิโลเมตรนะดูโจทย์ตัวอย่างที่ 1 พื้นที่ 13.5 ตารางกิโลเมตรคิดเป็นกี่ตารางเมตร ครูบอกไปแล้วว่า1ตารางกิโลเมตรเนี่ยเท่ากับ10กำลัง6ตารางเมตรนะ10กำลัง6ตารางเมตรหนูก็จับ 13.5 คูณ 10กำลัง6ก็ตอบ 1.35 คูณ 10กำลัง7ตารางเมตรนะลูก มา13หนูก็ปรับตรงนี้มาจุดใช่ไหมมันก็ได้เป็น 1.35 คูณ 10กำลัง1คูณ 10กำลัง6โทษนะฮะก็จะได้เป็นเอา1บวก6ก็ได้เป็น10กำลัง7เป็น 1.35 คูณ 10กำลัง7ตารางเมตรตามทันนะลูกนะนี่คือตอบแล้วนะครับนี่มาดูตัวอย่างที่2พื้นที่57ตารางฟุตคิดเป็นกี่ตารางหลาและกี่ตารางฟุต9ตารางฟุตเท่ากับ1ตารางหลา9ตารางฟุตเขาให้มา57เอาไปหารหรือไปคูณลูกเอาไปหารดีมากเก่งมากก็ได้เป็น9ก็ได้6นะ6เศษ3ส่วน9นะ9 6 54 54 55 56 57ก็คือเศษอะไรเศษ3ส่วน9นะครับเพราะฉะนั้น6เศษ3ส่วน9ตารางหลาจะเท่ากับ6ตารางหลากับอีก3ตารางฟุต นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้6ตารางหลา3ตารางฟุตนี่คือคำตอบนะครับโอเคครับ